แอดมินเขาไม่ฟังครับ get ปะ ไม่ใช่แอดมินเนี่ยเป็นสภาไม่ฟังเฉย สภาเลือกที่จะแบนเลยครับไม่ฟังเหตุผลเฉยครับก็เลยทัวร์ลงตอนนั้นที่มีดราม่าอะไรใหญ่อะ แอคแวร์ ผู้เล่นครับพี่ผู้เล่นครับผู้เล่นครับพี่ เฉยผ่านอะไรเฮียรถพังไอ้สัส ไอ้เฉยรถพัง ไอ้เฉยรถพัง ผู้เล่นครับพี่ผู้เล่น
เอาล่วงมาดิน่าจะ
ผู้เล่นครับพี่ผู้เล่น
หยอกหยอก
หยอกหยอกเล่นเฉยพี่
ใช่หยอกนิดเดียวเอง
นี่มากระทืบมันดิมากระทืบมันดิ กดห้ากดห้า
โหดจังไงเฮีย พี่ครับทำไมพี่โหดจังครับพี่
พี่ไม่มีปะ
ไม่
ใจเย็นครับพี่
มีมา
พี่ทำไมพี่โหดจังครับพี่สาว ผมไม่ได้จะจีบพี่เลยนะครับ ผมเป็นคนพี่ผมคนไม่จีบฮิปโปหรอกพี่
โอ้โหยิปโ
เหี้ยอะไรมึง
โอ้ใจเย็นพี่ผม
ป
ยาวอ่ะ
พูดเล่นครับพี่เลีโอเนลเมสซี่ผมพูดเล่นนะพี่ใจเย็นนะพี่
เกี่ยวคุยอะไรมึงไอ้เหี้ย
พี่ใจเย็นพี่เท่แล้วพี่เท่แล้วครับพี่ใจเย็นพี่เท่แล้วพี่เสียงพี่เท่แล้วพี่เท่แล้ว
ไอ้เหี้ย ที่มึงทำเท่บ้างมั้งไอ้ควายปัญญาอ่อนเอ้ย
พี่เท่แล้วครับพี่เท่แล้วครับพี่ ครับครับพี่อินทรชิตเจนพี่พี่อินทรชิตเจนพี่ เจนครับพี่
ไอ้เหี้ยอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรพี่
เบียวจัดไอ้เหี้ย
เหี้ยตอนเด็กขาดความอบอุ่นมั้งเนี่ยไอ้สัตว์
ใช่เหรอพี่ผมไม่ว่าผมพี่ขอโทษพี่พี่เจนพี่
ปัญญาอ่อนจัดไอ้ควาย
โหเท่
พูดคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยตายแล้วพูดหาเหี้ยอะไร ปัญญาอ่อนอุ้มทิ้งมันไว้นี่แหละ
มันบ้าไงไอ้เหี้ยเนี่ย
ตายเฮียพูดไอ้สัส ใครไปรู้ว่าแม่งตีกูตอนตาย
เอามาซ่อมมัน
อีกคนหนึ่งอะ
เสียงแม่งเหมือนฟันเหยินจัดอะ
มันมีอีกสองตัวนะไอ้เหี้ย
เสียงแม่งเหมือนฟันเหยินจัดอะ
ตามพวกมันมั้งพวกเลื้อนๆอ่ะ
อินจัดเลย หากูพูดตอนตายเฉยเลยเฮีย
ไม่ได้เท่เหี้ยอะไรเลยปัญญาอ่อนไอ้ควาย
หากูพูดตอนตาย
ไอ้สับเหี้ยอะไรอ่ะสับเบียวอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
แชร์แชร์
ทำทรง
ทำทรงไอ้เหี้ยพี่เท่มากครับพี่เท่มากครับไอ้เหี้ยสรุปใครอินวะกูหรือมึงอ่ะฮัลโหล
เออ
กูก็อยู่ของกูเฉยๆเนี่ยมึงอะเบียวเหี้ยอะไรขาดความอบอุ่นเหี้ย
สวยสวยได้คลิปได้คลิปเอาอีก
รออะไรอ่ะ
อะไรมึง
ได้คลิป
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
อะไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เสี่ยว ตัวเบียวเลยไอ้เหี้ยใครเขาจะแคร์มึงวะ
แป้งไงสัตว์ที่กูใช้อยู่อะ
ตัวบ้าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนอ่ะ
เนี่ยไอ้เชี่ยในฟันเหยินเนี่ยไอ้เชี่ยในฟันเหยิน
พี่เท่มากเลยครับ
บอกพี่เท่มากเลยครับพี่เท่มากเลยครับไอ้เหี้ยพูดไปอยู่คำเดียวมั้งไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
นี่ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยในฟันเหยิน เนี่ย ไอ้ตัวเมื่อกี้ฟันเหยิน
พี่อินทรชิตครับมึงหรือเปล่าวะไอ้เฮียพูดถึงตัวมึงเองหรือเปล่าว่าพูดอะไรมามึงส่องกระจกกับเข้าตัวมึงเองหมดอะไอ้
เหี้ย
รามเกียรติ์กูอะ
เออไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อน
กูรามเกียรติ์โทษทีอะกูรามเกียรติ์
ที่ทำอยู่เท่มากมั้งไอ้เหี้ย
นี่
เขาเล่นของเขากันเขาเล่นของเขาแบบ
โว้ย
ฟันห่างไอ้เชี่ยนี่ฟันห่าง
เฉยๆชิวๆมึงอะตัวมึงเองอะอินหรือเปล่ากูถามหน่อยดิ
แย่แช่
ไอ้เหี้ยที่อินเข้าเส้นจัดอะไอ้เหี้ย่ผมต้องเลี้ยนตามนะครับคนนี้อะไรเงี้ย
แช เทจัดเทจัด เดี๋ยวหมอไม่มีเนี่ยหรอ
ไอ้เหี้ย ผมเป็นตัวน้อยเขาครับผมต้องทำตามเขาอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยฮาจัด
อ้าวกูตายแล้วพี่กูตายแล้วพี่
เย็นร้อยเย็นร้อยจะแคร์เพื่อ
ไอ้เหี้ย ไม่มีปัญญาได้แสงเหมือนใครเขาอะไอ้สัตว์
ที่รู้ว่าข้างในโอ้โห
ไอ้เหี้ยเลยต้องเลื้อนอะ
กูคงจะไม่ต้องมีแสงแล้วมั้งไอ้เหี้ย ที่รู้หนึ่งในแก๊งเนี้ยแม่งฟันเหยินไปตัวหนึ่งอะแต่กูไม่รู้ว่าตัวไหนเสียงอะมันมีตัวหนึ่งฟันเหยินอยู่
ไอ้เหี้ย ทำทรงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมาแซวเขาไอ้เหี้ยใครเขาอยากจะให้ฆ่ามึงวะ
โอ้โหใครเขาจะแซวฮิปโปไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่สวนสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้นั่นเขาเขียว
ทำทรงว่าเท่มากครับพี่เท่มากครับพี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดีกูไม่ให้ถั่วฝักยาวไอ้สัตว์กูจะรั่ว
แล้วมึงมีเหี้ยอะไรบ้างวะนอกจากเลื้อนไปเรื่อยอะฮะไอ้ปัญญาอ่อน
มีมากกว่าพ่อมึงเลยไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะ
มึงโดนมากี่ที่แล้วล่ะไอ้สัตว์ทรงอย่างมึงอะ
เชีย
ควาย ไม่มีแสงมั้งไอ้เหี้ยอะไรมาที่เนี่ย
ก็ปลดออกทุกที่อะปลดออกทุกที่อะ โอ้โห มึงจะเอากี่แสงไงไอ้เหี้ย กูให้เป็นอุลตร้าแมนเลยอะ ส่งเลยเมืองเอง
ชีวิตไม่มีควยอะไรแล้วไอ้เหี้ย
ก็มีนะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเป็นของตัวเองแล้ว
อมมาล่ะ ก็มีนะ จะดูดปะล่ะจุบจุบ
อินเข้าไปดิ
เตะหน้าแม่งเลย
อินเข้าไปดิไอ้เหี้ย
เก็บแรงมาเยี่ยวเหอะเฮียมาเตะว่า
กูไม่ได้อินนะเว้ย
อินง่ะ
ไอ้ควาย
อินง่ะ
ทำงานแป๊บนึงนะครับเตะฝุ่นส่งนอกครับเป็นแค่อากาศไม่มีนี่ครับ ไม่มีบทบาทครับ
มีไม้ไม่มีไม้ถูพื้นด้วยไงไอ้เหี้ย
เท่จัดเท่จัดเชียเท่จัด
ไอ้เสี่ยวตัวอินไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยโดนรามเกียรติ์ไอ้เฮียโดนรามเกียรติ์เล่นงานว่ะไอ้เฮียเอาจัด เทกระดะเทกระดะ
เก็บไว้สันดานมึงอะเก็บไว้ใช้กับที่บ้านมึงอะ
โยแจ
ถูกครับพี่ถูกครับพี่
ด คนพูดดูเหมือนว่า
ไม่ต้องเอาออกมาให้สังคมเขารับรู้ไอ้ควาย
สกุลดีเลยอะ คนพูดเหมือนว่าตัวเอง
ไอ้เฮียเขาเล่นของเขากันปกติไอ้เฮียมาถึงมาขับรถชนคนอื่นเขามาแซวแฟนคนอื่นเขาแล้วมึงมาบอกแฟนเขาเป็นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ดูดีมีราศี แซวแฟนกูหนึ่งเขายังไงวะ
เออแล้วบอกแฟนเป็นฮิปโปไอ้เหี้ย
ใคร
ไอ้เฮีย
เอ้าหรือไม่เหมือนในเฮีย
เขาให้ค่ามึงหรือเปล่าเขาเล่นกับมึงหรือเปล่าไอ้เฮียมึงมา
มากับหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
บอกเขาเป็นฮิปโป
เรื้อน
ไม่
ไอ้
จนได้
ให้ค่าทำไม
เฮียมึงบ้าเปล่า
ดีแล้วมันอะมีอะไรบ้างคุคุยด่ายังแงให้เข้าตัวเองเดี่ยว
ให้ค่าทำไมพี่เพราะว่ามันไม่มีค่าอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเรื่องนี้โดน
แกง
toxic ดีกว่า report แบบ
toxic แล้ววะ
report เลย สองรอบแล้วว่ารอบแรกว่าจะไม่อะไรแล้วไอ้เหี้ย
toxic แล้ววะไอ้เฮียแค่ด่าไว้ฮิปโป ฮิปโป toxic เหรอวะ กูจะรั่ว เอามึงแกล้งมากูว่ามีอะ
เพื่อนมึงที่วิ่งหนีอะไม่ต้องอันนี้หรอกเดี๋ยวเขาเอาดึงกันหมดอ่ะ
toxic อะไรวะฮิปโป
ตามด้วยกันอ่ะ
<laughs> ด่าฮิปโป toxic ไอ้เหี้ยมึงจะบ้าเลย
เดี๋ยวแป๊บไม่ใกล้เกิดแล้วอ่ะรอแต่มันหนีแน่อ่ะ
เขาตายทั้งถั่วสัตว์แล้วมั้งบัดเนี้ยเหี้ย
ปืนยิงมันด้วย
กฎ toxic ของเมืองอ่ะคืออะไรอ่ะห้าม buff ฮิปโปเหรอโอเคโอเคกูได้ไม่ได้ buff หมูเด้งไอสัตว์ไป buff ยีราฟแทนไอ้เหี้ยคอยาว
ปากแม่ยังพูดไม่ชัดเลย
เออไอ้เหี้ยฟันยังเลี้ยวอยู่เลย ไอ้เหี้ยฟันยังทะเลาะกับลิ้นอยู่เลยไอ้เหี้ยทำซ่า สัตว์
อันนี้เรือนเหรอพี่
ใช่ครับใช่
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาปล่อยให้ฮิปโปออกมาเดินเล่นในเกมแล้วเห
มัน ไล่ขับรถชนแล้วก็พอทักใครเขาไม่ตอบก็ไป
ตัว
รอวะ
ด่าเขาอะ
ไอตัวที่มาก็ snipe
55,555
เนี่ยไอตัวที่มาก็ snipe เหี้ย ทำฟอร์มขี่มาคนนี้เลื้อนเหรอ
ตามมาจากทิกท็อกค่ะ
ทำฟอร์มไม่ทำฟอร์มก็ขี่มาไอ้เหี้ยนี่เลื้อนเหรอ
พี่ report อะไรยังอ่ะ
report แล้วครับ
เรียนแล้วเรียนแล้วเรียนแล้ว
ลองดูนายกดีกว่า
report หาว่ากูเลื้อนเฉย เลื้อนเหี้ยอะไรวะ
เอาอะไรให้มันดีพี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรวะเหี้ย <coughs> อะไรอะไรก็บอกหนูเลื้อนคือหนูเลื้อนอะไรอ่ะ กูเลื้อนอะไรวะ ใจมากพวกงงกับแม่งวะ